สวัสดีครับวันนี้ก็เจอผมอีกแล้ว คนที่ยังไม่กดติดตามก่อนเนาะก็ฝากกดติดตามให้ผมหน่อย หรือกดกระดิ่งด้วยก็ได้ครับ ท่านจะไม่พลาดแจ้งเตือนในคลิปต่อไป หรือคนที่กดติดตามแล้วก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์อะไรให้ผมหน่อยครับ คลิปนี้จะมีสาระหรือไม่มีสาระก็อยากให้ฟังให้จบก่อนแล้วค่อยตัดสินใจว่ามันมีสาระหรือไม่มีสาระแล้วกันนะครับ คือผมเป็นเด็กคนหนึ่งที่ตอนนี้อายุ สามสิบเก้า แล้วเนี่ยวันที่วันที่อัดคลิปวันนี้คือพรุ่งนี้จะเป็นวันเกิดผมแล้วผมก็จะเต็มอายุ สี่สิบ คือมันอยู่ในช่วงที่แบบว่าผมจะเกิดในยุค แปดสิบ เก้าสิบ ผมเป็นวัยรุ่นเลยยุค แปดสิบ เก้าสิบ คือมันคลาสสิกมากแล้วมันทำให้เราแบบยังโหยหามันอยู่ยังโหยหาในยุค เก้าสิบ แปดสิบ อยู่มันมีความคลาสสิกแล้วมันมีความเสน่ห์ของมันหลาย ๆ อย่างยุคนั้นเราก็เราก็จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าอายุ เก้าสิบ เนี่ยเขามีอะไรบ้างเขามีสิ่งของอะไรบ้างที่มันมันทำให้เราเห็นแล้วเรานึกถึงวัยนั้นเราทำอะไรอยู่ช่วงนั้นเราทำอะไรอยู่วันนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในคลิปนี้แล้วกันนะครับก่อนที่จะเข้าชมคลิปนี้อาจจะมีสิ่งน่าสนใจก่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้อาจจะมีโฆษณาเข้ามาก่อนหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ก็อย่าลืมดูให้จบจบไปแล้วกันในสมัยก่อนยุค แปดสิบ เก้าสิบ ที่แบบว่าเขาเรียกยุคอนาล็อกไม่ใช่ยุคดิจิตอลอนาล็อกในที่นี้มันก็ยังเป็นอนาล็อกอ่ะต้องใช้มือ manual มันไม่ได้แบบสมัยนี้ที่มันแบบแค่เรานึกถึงเราก็ถึงละการคิดถึงใครสักคนเราก็โทรศัพท์วิดีโอคอลเจอหน้ากันแต่ยุคก่อนมันไม่มีแบบนี้แล้วก็หลายๆอย่างมันมีความคลาสสิกแล้วมีความแบบมีมนต์ขลังมีเสน่ห์อะไรของมันในตัวในยุค เก้าสิบ แปดสิบ ผมเป็นเด็กยุคยุคที่แบบว่าของที่แบบเป็นเทคโนโลยีสูงสุดของผมในยุคนั้นนะของเล่นผมอะทามากอจิทามากอจิมันคือเป็นตัวเล็กๆเลี้ยงสัตว์กลมๆโอ้ยมีเทคโนโลยีภาพหน้าจอขาวดำคือตื่นเต้นมากเลยตื่นเต้นตื่นเต้นจริงๆเขาเล่นกันเลี้ยงสัตว์จนเติบโตให้น้ำให้ข้าวอะไรแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เป็นของสะสมผมหรือว่าผมจะแบบตอนนั้นผมจะยุคอยู่ในช่วงมัธยมต้นแล้วก็ประถมปลายแล้วปห้าปหกผมจะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเราเริ่มจะเป็นวัยรุ่นเต็มตัวแล้วคือเริ่มอยากแบบชอบฟังเพลงชอบอะไรก็เริ่มสะสมตังค์เล็กๆน้อยๆไปซื้อตลับเทปที่เราชอบศิลปินที่เราชอบเราก็จะไปซื้อมาตลับเทปคืออะไรตลับเทปก็คือถ้าในยุคก่อนคนเราจะฟังเพลงมันก็คือต้องฟังจากเครื่องวิทยุเครื่องนึงเครื่องไหนที่มันรุ่นใหม่หน่อยมันก็จะมีเอ่อที่เล่นที่เล่นเทปที่เล่นเทปคาสเซ็ตแต่ถ้าเกิดแบบเครื่องไหนที่มันแบบยังไม่ยังไม่ใช่รุ่นใหม่ยังแบบราคาไม่แพงนะก็ฟังได้แค่วิทยุนั่นแหละเราคือฟังเพลงได้จากทางวิทยุแล้วก็มีตังค์หน่อยเราก็ซื้อตลับเทปมาฟังเพื่อจะได้ฟังเพลงของเราเองได้ตลอดเวลาอยากฟังตอนไหนเราก็กอเอากอในที่นี้มันก็จะมีตัวกอกดให้เรากอไปแล้วก็อีกตัวก็ใช้ปากกาหมุนเลยเอาหมุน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 คือคุณจะได้กลับไปฟังเพลงในในเพลงนั้นเพลงจำไม่ผิดนะหนึ่งหนึ่งตลับมันก็จะมีประมาณเต็มที่เลยสิบเพลงอาจจะมีกว่านั้นหน่อยๆสิบเอ็ดสิบสองเพลงแต่คือจะมีหน้าสองหน้าหน้า A แล้วก็หน้าหน้า A หน้า B ก็อาจจะหน้า A นี่จะเป็นเพลงที่แบบเอ่อเพลงขายหน่อยเพลงเพราะๆหน่อยหน้า B ก็จะเป็นเพลงที่แบบ มันจะเป็นเพลงที่ไม่ค่อยนิยมแล้วก็จะมีความเพราะของมันในที่เนี้ยเราก็สะสมไปซื้อผม ปั่นจักรยานจากบ้านไปตลาดประมาณ สามสี่ กิโล ตอนนั้นอยู่ป ห้า เพื่อจะไปซื้อตลับเทป ตลับเทปของวงอ่าแรปเปอร์เพอร์ที่มีจอนนี่กับหลุยชุดแรก เก้าสิบ กว่าบาท ปั่นจักรยานไปขากลับโดนหมากัดตัวมอมแมมจักรยานคว่ำเสื้อขาดหมดเลย หมากัดกลับมาย่าเห็นย่าตีกว่าจะได้ฟังเพลงในสมัยก่อนนี่มันคือลำบากอะ่ะแต่เดี๋ยวนี้คือคุณจะมีหลายแพลตฟอร์มมากในการฟังเพลงในยุคนี้ คุณอยากฟังเพลงอะไรเพียงแค่คุณ search หาทาง YouTube หลักๆเนี่ยคุณก็ได้เจอละคุณได้ฟังและเพลง แล้วก็จะมีแพลตฟอร์มที่สนับสนุนรายได้กับศิลปิน แล้วก็ทางบริษัทเขาก็จะเติบโตมาในเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายจากยุคตลับเทป แล้วก็มาซีดีเป็นยุคฟังเพลงดิจิตอลเห็นไหมเมื่อกี้ที่เราบอกว่ายุคอนาล็อกตอนนี้เปลี่ยนเดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นยุคดิจิตอลไปหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มอ่า Spotify iTunes แอปจูบแอปฟังเพลงทั่วโลกอะครับทุกแพลตฟอร์ม มันจะเป็นการรองรับในการฟังเพลงแค่คุณซื้อพรีเมียมซื้ออะไรของมันอ่าเราก็จะได้ฟังเพลงได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง อยากฟังเพลงอะไรก็ไม่ต้องใช้ปากกากอแล้วเพียงแค่กด search เราก็หาเจอ อ่าจะลืมบอกไปขายของหน่อยนิดนึงเอ่อทางค่ายเพลงรวงข้าวเรคคอร์ดก็ได้จดลิขสิทธิ์กับทางแพลตฟอร์มของ Spotify iTunes และแพลตฟอร์มฟังเพลงทั่วโลกก็เข้าไปหาฟังเพลงในในในแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มฟังเพลงทั่วโลกของรวงข้าวเรคคอร์ดได้เลยนะครับเข้าไปฟังได้เลยเอาต่อถึงไหน กลับมาย่าเยอะตีแบบโอ้โหก็จะได้นะก็จะได้ฟังเพลงสมัยก่อนหลังจากนั้นผมก็โตมาในช่วงของมปลายมปลายผมก็ไปไปมามากรุงเทพกับจังหวัดบ้านผมอุทัยธานี ไปไปมามาในที่นี้คือผมต้องไปปิดเทอมเนี่ยผมก็ต้องไปอยู่กับอาผมอาผมคือสันติสว่าง จะชอบมากเวลาทุกครั้งที่อาผมเข้าบริษัท ไอ เอส Promotion ไปอัดเพลงก็ดี หรือจะไปถ่าย เอ็ม วี หรือจะไปถ่ายหนังถ่ายละครก็ดี ผมจะชอบมาก ผมจะชอบตามเขาไปได้เจอดาราเจอการถ่ายทำเจอการอยู่ในทีมงานกองถ่ายของบริษัทใหญ่ในนั้น คือบอกได้บริษัท ไอ เอส เพราะว่าเขาก็เป็นบริษัทครูของผม มีครูครูผมอยู่หลายคนเลยในบริษัท ไอ เอส เพราะว่าผมก็เติบโตมา ใครที่บอกว่าโตมาจาก ไอ เอส เนี่ย อย่างน้อยเนี่ยผมโตมาจริง ผมกินนอนอยู่ในบริษัท ไอ เอส เลย แล้วพอเปลี่ยนจากตลับเทปมันก็มาเป็น ซี ดี ผมเห็น ซี ดี ครั้งแรกเลย ผมเห็น ซี ดี ครั้งแรกคือทางบริษัททีมงานบริษัทของบริษัท ไอ เอส เนี่ยเขาเอา ซี ดี มาให้อาผมอาสันติ เป็นแผ่นกลมๆใสๆเฮ้ยดูเริ่มแบบ เราดูเริ่มแบบโอ้โหมันมีเทคโนโลยีอะไรแบบนี้ แล้วจะเอาไปฟังกับอะไรอ่ะ ไปฟังกับอะไร คือบ้านเรายังมีตลับเทปกันอยู่เลย แล้วในรถเราก็เป็นที่เสียบแค่ตลับเทป แล้วไอ้ตัวกลมๆแผ่นเนี้ยเขาจะเอาไปฟังอะไร เขาก็เลยบอกมาว่าอีกหน่อย เขาจะมีการเปลี่ยนแปลงจากตลับเทป เป็นซีดี ความคิดผมในตอนนั้นมันยังอยู่ยุ่งยากอยู่เลยอ้าวแล้วเราจะไปหาเครื่องเล่นได้ที่ไหน อะไรยังไง ตอนหลังก็เริ่มมีเครื่องเล่นเข้ามาเนาะ เครื่องเล่นมันก็ซื้อเริ่มแพงมากเลยเครื่องเล่นซีดี เพราะคิดว่าคงขายไม่ได้หรอกไอซีดีเนี่ยแพงก็แพงกว่าแล้วก็ไปเล่นกับอะไรก็ไม่รู้ ตอนหลังมันก็เปลี่ยนถ่ายของมันจริงๆครับ เปลี่ยนถ่ายโลกมันเปลี่ยนถ่ายโลกมันหมุนเร็วมากเลย เปลี่ยนไม่มีตลับเทปไปเลย ก็มาเป็นซีดีอย่างที่บอกนะ ตลับเทปมันต้องกอ แต่ซีดีมันเริ่มแล้ว เริ่มไม่ต้องกอแล้ว แค่กดเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเราก็สามารถฟังเพลงเพลงนั้นได้เลย แล้วใครจะไปเชื่ออีกว่าวันเวลาต่อไปผ่านมา มันจะหมดยุคของซีดี แล้วเครื่องเล่นซีดีทุกเครื่องเดี๋ยวนี้ไม่มีค่าไม่มีอะไรเลยหายเริ่มหายไปหมดละโลกมันหมุนเร็วเวลามันไปเร็วจริงๆจนบางทีผมก็ตามไม่ทันว่าเอ้ยมันคือแอปอะไรมันคือเล่นต้องเล่นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแบบเทคโนโลยีสมัยนี้มันมันดิจิตอลเร็วมันมันไปเร็วมันเป็นโลกที่แบบ ไปเร็วมากแต่ใครที่เรียนรู้เร็วและศึกษามาเร็วในยุคนี้มันก็ได้เปรียบนะครับมันก็ได้เปรียบมันก็อาจจะไปต่อยอดหาเงินหาทองทำมาค้าขายกันในในในพวกนี้ฟังเพลงเดี๋ยวนี้เพลงเขาก็แบบเขาก็ซื้อกันเลยจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็นเอ่อทาง TikTok TikTok หรืออะไร YouTube YouTube พวกเนี้ย เขาก็จะซื้อลิขสิทธิ์กับค่ายเพลงเลยค่ายเพลงไหนที่เป็นมีการจดสัญญาอะไรกันอ่ะเขาก็จะซื้อเลยซื้อทันทีซื้อปุ๊บเพื่อเอาจะไปใช้ใน story ใช้อะไรในการช่วยช่วยของช่วยของผู้ผลิตเพลงขึ้นมาอีกหน่อยช่วยหารายได้ให้กับผู้ผลิตเพลงในยุคนี้บางทีทำให้เรานึกถึงและโหยหาในสิ่งเก่าๆไม่ใช่แค่ผมคนเดียวบางทีก็อาจจะเป็นทุกๆคนในรุ่นรุ่นผมอะหรือว่ารุ่นที่โตกว่าผมโหยหาในยุคเก่าๆในสิ่งเก่าๆสิ่งที่มันเป็นยุคอนาล็อกยุคเก้าสิบ แปดสิบยุคนั้นก็เลยเป็นที่อย่างที่ผมบอกไว้ว่าเดี๋ยวนี้ตลับเทปบางตลับเทปมีค่ามีค่าหลักหมื่นหลักแสนกันเลยทีเดียวหายากบางตลับเทปบางศิลปินก็หากันอยู่ที่หลักพันหลักหมื่นที่บานปลายไปถึงเป็นแสนเลยนะก็จะแนะนำวันนี้ผมก็เข้าเรื่องละผมก็จะแนะนำอยู่ตลับเทปตลับชุดหนึ่งศิลปินก็คืออาผมนะสันติดวงสว่างเป็นชุดที่สิบชุดนั้นคือจะมีเพลงเพลงหน้า เอ คือเพลงแรกอะเพลงถอนคำสาบานมันมีความพิเศษของในชุดนั้นอะคือ ถ้าเราตลับเทปนะเปิดมาจากตลับปุ๊บก็จะมีกระดาษกระดาษให้เราอ่านให้เรา เนื้อเพลงมันจะมีเนื้อเพลงทุกทุกเพลงเลยจะมีเนื้อเพลงอยู่ในกระดาษ แต่ชุดสิบชุดนั้นมันจะมีความพิเศษอย่างหนึ่งนอกจากเครดิตคนเขียนเพลงหรือคนทำเพลงเบื้องหลังจะมีลายเซ็นของอาผมสันติดวงสว่างลายเซ็นที่ที่เซ็นเป็นลายเซ็นของเขาจริงๆอยู่ในชุดสิบแล้วก็จะเขียนคำขอบคุณต่างๆนานาที่ทำให้ตัวเขามีทุกวันนี้ได้ในอยู่ในชุดสิบและที่พิเศษแบบพิเศษที่พิเศษมากๆจริงๆในชุดสิบคือ หนึ่งในสิบบทเพลงของชุด ทั้งชุดอ่ะมันจะมีเพลงสตริง ในยุคนั้นเขาเรียกว่าสตริงครับ สันติดวงสว่างได้ร้องเพลงสตริงอยู่ในชุดนะเก่าช้ำก่อนเพลงเนี้ยเป็นเพลงที่ทางอิทธิพลางกูลเป็นคนเขียนเป็นคนทำอาจจะเอาไปให้อาทิสมันร้อง แต่อาทิสมันเขามีเพลงดังแล้วตอนนั้นชื่อเพลงหัวใจไม่ด้านพออะไรเงี้ย เขาก็เลยเอาเพลงนี้มาให้กับสันติลองร้องดูสรุปว่านี่เพราะมากครับในเวอร์ชั่นที่สันติดวงสว่างร้องเป็นสไตล์สตริงในสมัยนั้นเลย เพราะจริงๆกลิ่นอายของดนตรีของอลิสมันลอยขึ้นมาเลยแล้วกีตาร์โซโล่แล้วก็จะ เป็นกลิ่นอายของสตริง ที่ไม่ใช่อยู่ในรวมทั้งหมดของบทเพลงเก้าเพลงในชุดสิบเพราะว่าในบทเพลงทั้งหมดของชุดสิบมันก็เป็นเพลงลูกทุ่งหมดเลย เพลงถอนคำสาบานอะไรอย่างเงี้ยถอนคำสาบานก็โอ้โหขึ้นกลองมาขึ้นปีแบบ รัวซะแบบโอ้โหลูกทุ่งมากเลย แต่ในชุดสิบก็จะมีเพลงเนี้ย ที่มันพิเศษแล้วเขาก็ตามหากันอยู่พ่อผมซื้อมาอยู่ที่ประมาณหมื่นห้าตลับเทปเนี่ย เพราะว่าพ่อผมทำสะสม ทำสะสมเพื่อจะทำพิพิธภัณฑ์ของอาผมสันติดวงสว่างจะทำพิพิธภัณฑ์ที่ร้านยอดลาบเป็ดอุดร ไม่ใช่แค่ พิพิธภัณฑ์อย่างเดียวนะศาลาและหุ่นขี้ผึ้งก็เอาจะไปตั้งอยู่ที่ร้านยอดลาบเป็ดอุดร ร้านคุณพ่อผมที่คลองสี่ลำลูกกาคือพ่อผมซื้อมาหมื่นห้าตลับนี้ตามหาพ่อผมจะเป็นคนที่โทรหาใครมีตลับเทปของสันติเขาจะรวบรวมซื้อหมดพ่อผมมีทุกชุดเลยนะตอนนี้ตลับเทป คือมีความพิเศษจริงๆคือก็ถามตรงเลยว่าคุณเคยฟังสันติดวงสว่างร้องเพลงสตริงหรือเปล่านั่นแหละชุดสิบมันจะมีเพลงนั้นเพลงหนึ่งไม่ว่าจะเป็นคำขอบคุณที่อยู่ในกระดาษแล้วก็ลายเซ็นของเขาคำขอบคุณในที่นี้คือทำให้เขาได้มีทุกอย่างก็สันติดวงสว่างอ่าผมเนี่ยเป็นนักร้องชายคนแรกๆของประเทศที่มีรายได้ยอดขายตลับเทปหนึ่งล้านตลับบ้านไหนบ้านนั้นจะต้องมีตลับเทปท็อปฮิตลูกทุ่งสันติเกือบทุกบ้านรายได้ของอ่าผมหรือการเป็นศิลปิน เบอร์ต้นๆของประเทศแล้วก็บริษัทใหญ่ของประเทศรายได้เขาอยู่ที่เท่าไหร่ส่วนแบ่งจากตลับเทป หนึ่งร้อยยี่สิบสตางค์ต่อหนึ่งตลับก็บาทกว่าๆก็คิดดูดิชุดหนึ่งมันก็ก็ขายได้หกเจ็ดแสนก๊อปปี้มั่งบางชุดก็ล้านตลับอ่ะไหนจะมีค่าเซ็นสัญญาต่อปีปีละสี่แสน แล้วเดือนอีกเดือนละห้าหมื่นไม่มีประกันสังคมนะมีประกัน เอ เอ ที่บริษัทเขาทำให้ต่างๆก็ไหนจะรับงานนอกงานนอกที่ค่าโชว์ตัวตอนนั้นก็ประมาณอยู่ที่หลักสองสามหมื่นบาทเดือนหนึ่งยี่สิบงานออกโชว์ตัวทั่วประเทศก็น่ะรายได้กับเขาแล้วเขาก็ใช้ชีวิตได้แบบมันมากและอร่อยมากตอนจบบ้านปลายชีวิตก็ไม่เหลืออะไรเลยเหมือนกันก็คิดถึงแกผมคิดถึงแกทุกวันครับไม่มีวันไหนที่ไม่คิดถึงบางทีผมฝันถึงผมดีใจมากเพราะว่าเขาจะเลี้ยงผมมาตั้งแต่เด็กมีอะไรปรึกษากันทุกเรื่องกินนอนด้วยกันผ้าห่มผืนเดียวกันหมอนใบเดียวกันบางทีผมก็นอนหนุนแขนเขาเหมือนกัน แป๊บๆแล้วครับแปดปีแล้วใครที่อยากจะดูเรื่องของศาลาก็หุ่นขี้ผึ้งพิพิธภัณฑ์รวมของสันติก็ที่ร้านยอดลาบเป็ดอุดรคลองสี่ลำลูกกาได้ครับเดี๋ยวน่าจะตั้งเสร็จละเร็วๆเนี้ยพ่อผมจะบอกรายละเอียดมาอีกทีทางผมแล้วผมก็จะประชาสัมพันธ์ให้ทราบอีกทีคนที่เป็นแฟนคลับของสันติดวงสว่างหรือเป็นแฟนคลับของช่องรวงข้าวก็ดีนะครับเวลามันผ่านไปเร็วครับท้ายนี้สิ่งต่างๆที่มันเข้ามาในชีวิตมันผ่านไปเร็วทุกอย่างมันผ่านไปเร็วมากครับไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ผมบอกมาตั้งแต่ต้นคลิปในยุค แปดสิบ เก้าสิบ ตั้งแต่ตลับเทปจนซีดีจนเรื่อยมาทุกวันนี้ไม่มีแล้วเป็นสิ่งที่ มีคุณค่าต่อการสะสม เพราะบางครั้งเพลงมันลอยเข้ามาในหูเรามันทำให้เรานึกถึงเพลงเก่าๆเนาะถ้ามันลอยเข้ามาในหูเรามันทำให้เราได้นึกถึงว่าในยุคนั้นช่วงนั้นที่เพลงนี้ดังอยู่เราทำอะไรอยู่ มันทำให้ช่วงชีวิตของวัยนั้นนะมันลอยเข้ามา ทุกครั้งที่เราได้ฟังเพลงเก่าๆการที่ตลับเทปหรือสิ่งของบางอย่างที่มันมีค่าแพงในสมัยนี้ ผมก็ไม่แปลกใจครับ มันสามารถทำให้เราได้ย้อนกลับไปแล้วมันทำให้เราได้มีความรู้สึกต่างๆนานากับสิ่งของเก่าๆในยุคนั้นที่ในสมัยนี้ไม่มีอีกแล้ว ทุกอย่างทุกสิ่งมันผ่านไปเร็ว ไม่ว่าจะเป็นอาผมก็เสียไปแล้วแปดปี เหมือนแกยังอยู่กับผมตลอดเลย แต่จริงๆแล้วในยุคนี้ปัจจุบันนี้ไม่มีแกแล้ว แต่ก็แกก็ยังทิ้งผลงานเพลงทิ้งสิ่งต่างๆไว้มากมายให้เราได้จดจำอย่างน้อยเพลงของเขาก็อาจจะเป็นสมบัติของชาติไปแล้วหลายๆเพลง ส่วนผมก็คนคาบเกี่ยวระหว่างสองยุคอนาล็อกกับดิจิตอลผมผมก็โตทัน ผมก็แค่อยากจะเอามาเล่ามาเป็นสื่อให้กับคนที่ดูใน YouTube ช่องผมได้ฟังว่าเออ ความรู้สึกเก่าๆ หรือเวลาในช่วงเก่าๆที่มันผ่านไปแล้วมันไม่สามารถมันไม่สามารถที่จะกลับมาได้แล้ว แต่ในความทรงจำมันก็ยังจะอยู่ตลอดตลอดไป การที่จะช่วยเตือนความทรงจำเราได้ดีคือ ถ้าได้มีสิ่งของหนึ่งหรืออะไรบางอย่างที่ทำให้เรานึกถึงในช่วงยุคยุคนั้น มันจะทำให้เรามีความรู้สึกมีความสุขหรือฮีลใจมากๆ ก็อย่างเช่นตลับเทปราคาเป็นหมื่นคนเขาซื้อสะสมกันเพราะเขาของบางอย่างมันมีคุณค่าทางจิตใจมากกว่าเงินตราผมเข้าใจแล้วในวันที่มันย้อนกลับไปไม่ได้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ใครที่อยากติดต่อศิลปินนักร้องลูกทุ่งทั่วฟ้าเมืองไทยก็ติดต่อมาได้เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่าง หรืออยากจะเข้าไปอุดหนุนสินค้าผมในช่องมันก็มีอยู่นะครับ สินค้าใต้คลิป อยากจะฟังเพลงโดยที่แบบไม่ติดโฆษณาไม่ติดลิขสิทธิ์ใดๆก็ฟังที่แอปฟังเพลงทั่วโลกต่างๆนะครับ ใน TikTok ก็ดีก็มีให้เล่นเล่น story ใน Facebook เราก็มีเล่น story ของเพลงในค่ายรวงข้าวเรคคอร์ด แล้วก็ฟังเพลงได้แอปทั่วโลกต่างๆ ทุกแอปนะครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้ว บ๊ายบาย